ก็คือเป็นแนวคิดในการสร้างสวนให้เหมือนกับป่าเหมือนกันนะครับแต่แนวคิดนี้มีชื่อว่า เกษตรสี่ชั้นก็คือหลักการทำเกษตร แต่ทำแบบเกษตรแบบเป็นระดับระดับ เมื่อเราแบ่งออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นสี่ระดับก็คือสี่ชั้นเราก็เลยเรียกว่าเกษตรสี่ชั้น
อืม
ก็คือเราเอาแนวคิดตัวนี้มาจากไหนนะครับแนวคิดตรงนี้เราก็เอาแนวคิดมาจากป่า เอาองค์ความรู้องค์ประกอบต่างๆเนี่ยมาจากป่าเพราะว่าคนในสมัยก่อนปู่ย่าตายายอยู่ได้ด้วยกับป่าใช่ไหมครับ จะไปเอาไม้มาสร้างบ้านก็ต้องเข้าป่าจะกินอะไรก็ต้องเข้าป่า ทีนี้ถ้าเกิดเราทำสวนเราให้เหมือนกับป่าสวนข้างบ้านให้เหมือนกับป่าเวลาเราจะสร้างบ้านเวลาเราจะกินอะไรเราก็ไม่ต้องไปทำลายป่าไม่ต้องไปเข้าป่าให้เสียเวลาก็คือเราเข้าสวนเรามีครบเลยนะครับแต่ทีนี้หลักการจำแนก พืชเป็นสี่ระดับมีอะไรบ้าง มาดู ตรงนี้ นะครับ เมื่อปลูกมาแล้วเนี่ยเราสามารถจำแนกได้เป็นสี่ระดับก็คือแบบนี้เหมือนกับชั้นบน จะคล้ายคลึงกับของแนวคิดของเจ้าอยู่หัวเลยก็คือ
เบิร์น
ไม้ที่สามารถเอาไปสร้างบ้านได้ไม้สูงๆที่น้องเห็นเทพทาโร
เทียนทอง
ลูกเนียง พวกนี้ครับหมากสตอมะพร้าว ไม้สูง
สตอมันสูงนะเราไม่เคยเห็นอ่ะ
สูงครับสูงกว่าต้นนี้อีก พอมาชั้นที่สองเนี่ย สังเกตมันจะเป็นพืชของแต่ละตระกูล ชั้นที่สอง เป็นพืชในตระกูลของผลไม้ต่างๆที่เรากินเมื่อวานวันนี้
ทุเรียนมังคุดลองกอง
เงาะ ทุเรียนพันธุ์พวกนี้ครับ ชั้นที่สองแล้วมันจะเป็นตระกูลไปพอชั้นที่สามแนวคิดจะคล้ายๆของพระเจ้าอยู่หัวเหมือนกันก็คือผักสวนครัวต่างๆผักเหลียง
เหลียง เหลียง
ผักเหลียง
อันนี้อะไรนะชื่ออะไรนะ
จำชื่อไว้นะ
ปะ
พอชั้นที่สี่ พืชที่มีหัวอยู่ใต้ดิน ก็คืออะไร ของพระเจ้าอยู่หัวก็มี ขมิ้นใช่ขมิ้นพวกขิงข่า
เป็นการเลียนแบบ ป่าที่ระบบนิเวศของป่าแล้วเรานำมาปลูกเป็นพืชผักสวนครัวให้สามารถกินได้แล้วก็สามารถนำผลผลิตมากินได้ตลอดปีเพราะว่ามันจะให้ผลผลิตซึ่งแตกต่างกัน
และตอนนี้เราอยู่ที่
บ้
การจัดการป่า
านไม้ไผ่ครับ
ต้องเราจะมาผ่าไม้ไผ่กันแต่เขาบอกว่ากลุ่มอื่นเนี่ยมีแบบ สู้
เออ
เฮ้ย ข้างภาพอ่ะ กลุ่มเราสู้อ่ะ
สู้
ก็สู้ไม่แถวอ่ะมันไม่ได้ดิ
ไม่ได้ดิ
เราต้องมีรหัส
เราเป็น
สู้ทีมอื่นบ้าง
กำนัน
บอกมาเดี๋ยวจัดไป
เร็ว
เฮ้ยยัง
กำนัน
เอาเหรอครับ
คนราสู้เว้ย 3 2 1
เฮ้ย ทำเป็นฟิตแรงดีไปเถอะหนุ่มตีหารู้ไหมว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ปล่อยให้ทีมสีเหลืองเขาชะล่าใจไปก่อน ตอนนี้สีแดงเขากำลังลงไม้ลงมือแล้วล่ะครับเฮ้ยจะทำอะไรกันนะ ย้ำชัดๆกันอีกทีครับว่าธนาคารต้นไม้คือแนวคิดการสร้างความพอเพียงให้กับทุกคนที่ปลูกต้นไม้ โดยใช้ต้นไม้เป็นทรัพย์สินที่สำคัญเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนภายใต้แนวทางการปลูกต้นไม้ใช้ชำระหนี้หักหนี้สินหรือใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้ ซึ่งต้นไม้ที่ปลูกจะมีมูลค่า 100 บาทต่อต้นต่อปี และเพิ่มมูลค่าขึ้นปีละ 100 บาท แต่ละต้นจะมีราคาไม่เกิน 1,000 บาทละครับ โอ้โหนี่แหละครับที่มาของคำว่า พอเพียงมั่งคั่งยั่งยืน
มันต้องกดแน่นแค่ไหน ก็ประมาณนึง
กะว่าให้มันเต็มในถุงนะครับเพราะบางครั้งมันอาจจะเต็มในด้านบนที่ก้นมันไม่ถึง
นี่ได้แล้วหนึ่งต้น
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะเริ่มเติบ
งั้นเดี๋ยวหนูปลูกเองแล้วกัน
แจ๋วเลย
เรากี่ต้นครับ
ไม่เหมือนกับพระแพง บวกแล้วเนี่ย
50
50เลยเหรอ50เลยเหรอ
ตกลงที่พี่เขาคูณนี่จริงใช่ไหม
ก็พูดเล่นนะ
อ่ะเรียบร้อยกี่ต้นเนี่ยทั้งหมด
หมดแล้วอ่ะ
18 19เอานับ ลูกผู้ชายยกกะละมังเอาต้นไม้มาตั้งที่แปลง เนี่ยสมมติว่าต้นไม้ที่บ้านของเรามีต้นใหญ่ ๆ แบบนี้แล้วนะครับเขาจะตีมูลค่าให้ตามความเป็นจริง สมมติว่าต้นนี้ก็ตีราคาแล้ว500เท่ากับ เรามีเงินฝากในธนาคาร500เลยนะครับเหมือนต้นใหญ่ๆแบบนี้
500เองเหรอ500เองเหรอ
สมมติ
รู้สึกว่ามันเป็น สิ่งที่ดีมากๆการที่จะให้คนบางคนหรือชุมชนชุมชนหนึ่งเนี่ยช่วยปลูกต้นไม้แต่เป็นแบบธนาคารซึ่งเขาก็ได้เงินด้วยอะไรเงี้ยแต่เราก็ได้ป่ามาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เอารวยกันเป็นแถวๆเลยนะสามสมาชิก นัดมิวสิกพะแพงปลูกต้นไม้เสร็จแล้วครับ ส่วนสีส้มก็ตามมาติดๆกำลังก้มหน้าก้มตาปลูกต้นไม้กันอยู่เหมือนกัน
เนี่ยปักลงไปแบบนี้ ปักให้เป็นแถวนะ ปักลงไป
ไอ้ที่เก่าๆนี่ก็คือปลูกทับไปเลย
มะกรูดหรือเปล่า
แถวนี้แถวหน้าจะเป็นผักชีลาวนะ จะเป็นโกดกุลาลังกา ขึ้นเลย แถวหลังจะเป็นผัก
สวยใช่ไหม
แถวหลังจะเป็นผักหวานถูกปักยาวไปอันนี้ก็ปักยาวไปแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาฟางมาห่มโอเคลอง แถวฝั่งโน้นจะเป็นผักหวาน
อันนี้เหลือกันเหลือก็จิ้มมาแล้ว
เย้โยเย้โย มีเยยโยด้วยไหม
ปักปักจิ้มจิ้มจนได้แปลงผักของตัวเองมาเชยชมโอ้ยดีใจด้วยนะครับ นักล่าธรรมชาติ ตอนนี้เรากลับไปเยี่ยมกำนันโจ้และชาวคณะกันบ้างไม่รู้ว่าจะสู้กันไปถึงไหนแล้วล่ะครับ
ทางด้านป่าไม้ไผ่ ป่าต้นน้ำตะโกจะมีไม้ไผ่เยอะ เมื่อมีไม้ไผ่เยอะทีนี้ชาวบ้านก็ได้คิดเป็นภูมิปัญญาขึ้นมาว่า เมื่อไม้ไผ่เยอะเนี่ยจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ชาวบ้านก็ได้คิดภูมิปัญญาก็คือวิธีการผ่าไม้ไผ่ เมื่อก่อน ชาวบ้าน
ครับ
ได้ใช้มีด เมื่อใช้มีดผ่าไม้ไผ่เนี่ยมันจะเสียเวลา
โอ
เยอะ
้
เสร็จแล้วก็ชาวบ้านก็ได้คิดภูมิปัญญาทำเป็นหัวผ่าขึ้นมา ก็คือใช้เหล็กแล้วก็พาไปกลึง
สุดยอด
แล้วก็ออกมาเป็นหัวผ่าลำหนึ่งก็ได้ประมาณ3 ซีก 4 ซีกแล้วแต่จะพาไปใช้งานเหมือนกับอาคารหลังเนี้ยหลังคาเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าการผ่า3 ซีกด้วยกัน3 ซีกแสดงว่าต้องใช้ หัวผ่า3เอามามุงหลังคา ใช่ อันนี้จะเป็นหัวผ่า6 6 6ก็คือผ่า3เนี่ยไว้สำหรับมุงหลังคาผ่า6ก็คือเราพาไป ทำเป็น ฝา ปูพื้นได้
ผู้ชายมาหยิบ
อะไรฮะ
อันไหนก็ได้
อันไหนก็ได้
ใหญ่ๆหน่อยไหม
ก็ได้เพราะว่าพวกเราจะต้องผ่าหมดเลยนะครับบริเวณนั้น
เอาไว้ไว้ไหนคะเดินวางนี่เหรอ
แล้วก็มีหลักการนิดนึงของภูมิปัญญาชาวบ้านก็คือไผ่ผ่าปลาย หวายผ่าโคนตรงนี้เขาเรียกว่าตาไม้ไผ่ เห็นไหม เนี่ยตาไม้ไผ่จะอยู่ด้านบนของข้อ เห็นไหมเนี่ยเป็นตาอยู่
มันก็หน้าตา
เนี่ยแสดงว่าฝั่งนี้เป็นปลาย
ไผ่ปลายหวายโคน ไผ่ปลายหวายรู้จักหวายไหมหวายที่ใช้ตีก้อนหวายที่ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์
ทำไม
ทีนี้เราจะต้องมาเนี่ยสังเกตว่ามันเท่ากันหรือไม่เห็นไหม แต่ละซีกจะเท่ากันไหม เอามาดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ถ้าว่าสังเกตดูเสร็จแล้วมันเท่ากันเราก็กระแทกนิดนึงเบาๆเอากระแทกมาเบาๆครับนิดนึง